น้ำต้นหน่อยครับ
น้องบิวจิตรเมืองนนท์ครับ
ครับวันนี้โชคพิกัดช่างพิกัดเท่าไหร่วันนี้
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบมาสอบเมื่อกี้ครั้งแรกเป็นไง
ผ่านครับ
น้ำหนักนี้เราคุมมาก่อนหน้านี้กี่โลละ
ก็คุมไม้เลยครับ
คุมมาเรื่อยๆเรามาลดกี่กิโลตอนก่อนหน้านี้
อาทิตย์เดียวครับ เจ็ดกิโลครับ
เจ็ดกิโลเลย ก็เราก็โตวันโตคืนด้วย
ครับ
นี่ต่ำสุดหรือยังตอนนี้ร้อยสามสิบ
ตามสุดแล้วครับ
ดีนะที่ช่างวันชกวัน
ครับ
ถ้าช่างตีสามนี่เป็นไง
ต่อยไม่ได้แล้ว
<laughs> แล้ววันนี้มาสอบครั้งแรกผ่านเลย แสดงว่าทำมาแล้ว
ใช่ครับ ทำมาแล้ว
โอ้โหทำมากี่วันเนี่ยน้ำหนักนี้
สามวันครับ
สามวันนะ เราซ้อมอยู่ที่
จิตรเมืองนนท์ครับ
เก็บตัวมาทั้งหมดรวมๆประมาณ
สามอาทิตย์ครับ
สามอาทิตย์ได้นะว่ามือซ้อมมีใครบ้างอยู่นู่น
ก็พี่เดือนพี่ดาวครับแล้วก็
ครับ
ซุปเปอร์เล็กครับ แล้วก็พี่เพชรเชิงยืนครับ
อ่า ก็ใหญ่ๆช่วยกันเนาะ
ครับ
เราวันนี้เจอกับ
เจอกับลูกนิมิตครับ
เคยเจอเขาไหม
ไม่ครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มพี่เขามา เห็นมาหมดแล้วเป็นไงเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ดูแล้วครับ ครับ ก็เข่าครับ
นะเก๋า วางเกมวางแผนไงดีเจอเก๋าแบบนี้
ครับเข่า ก็ดูเวทีครับ
ดูบนเวทีนะ แล้วเราล่าสุดชกที่ไหนมา
ชกที่อตเออบ้านนอกครับ
บ้านนอกภูทรมา
ต่อยกับเออชมวกเพชรครับ
เป็นไงครับ
แพ้ครับ
แพ้มานะวันนั้นช่างไหม
ไม่ครับปล่อย
ไม่ได้ช่างไปปล่อยเลย เดือนต้นต้นต้นเดือนมกราเหรออ๋อ
ใช่ครับ วันที่สองครับ
อันนี้เป็นคู่เอกนะครับ
อ๋อ แล้ววันนี้ก็มากลับมาครั้งแรกในในปีนี้
ใช่ครับ ในกรุงเทพครับ
โอเคอ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบแปดครับ
คนจังหวัด
ทางเซาครับ
ปล่อยปล่อยกิโล
หกสิบสี่ครับ
โอ้พื้นเพเราเป็นมวยแหละ
มวยฝีมือครับ
หน้าซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
เราสูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
เราชกมวยมารวมๆประมาณ
แปดสิบเก้าสิบครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
เดี๋ยวหน่อยคู่เอก
ก็วันนี้เต็มพรุ่งนี้เต็มที่แน่นอนครับฝากเป็นกำลังใจให้เชียร์ด้วย
อืม ครับ
โอเค ขอโชคดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
อ่าน้ำต้นหน่อยครับ
ลูกนิมิตหนุ่มบางกะดีครับ
ครับ ก็วันนี้ช่างพิกัดเท่าไหร่วันนี้
ร้อยสามสิบ
พรุ่งนี้ก็ชกปล่อยสบายเลยเพราะว่าวันนี้ร้อยสามสิบมาสอบครั้งแรกเมื่อกี้เป็นไง
ครับ ว่าร้อยสามสิบพอดี
น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลครับพี่
ก็สี่ห้าโลครับ
เราซ้อมอยู่ที่
หนองมงลพบุรีครับ
คุณบางมือซ้อมมีใครบ้างเพิ่มมาตอนนี้
ก็มีนักมวยใหม่ๆครับตัวใหญ่ๆอยู่
มีใหม่ ๆเข้ามาก็ถือว่าได้บรรยากาศใหม่ ๆ
ครับ
มีเพิ่มมาเยอะไหม
ก็ตอนนี้ก็มีอยู่เจ็ดแปดคนได้ครับ
โอ้โหก็ใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยที่มาช่วยกันแล้วเราซ้อมรวมๆกี่วันครับ
ครับ ครับ ก็ซ้อมๆรวมๆก็ประมาณแต่ผมเตรียมตัวนานนะครับเตรียมตัวนานครับ
นะไปนี้นานเลย เจอใครครับวันนี้
เจอกับน้องบิวครับ
เจอกับน้องบิวเคยเจอกันมาอีกครั้ง
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยเจอเลย
ครับ
เคยเห็นเขาชกมาก่อนไหม
เคยครับเคย
เป็นไงน้องเขามีอะไรบ้าง
ก็ฝีมือแข้งซ้ายครับ
วางเกมวางแผนไงดีเจอฝีมือคล้ายเราเนี่ย
ก็ไปเรื่อยครับ
ไปเรื่อยๆ
ครับ
บทเบียดเหมือนเดิม
ครับ
ยิ่งช่างวันชกวันนี่มันดีกว่ายังไงฮะ
ก็ได้พักไว
ได้พักแสดงว่าพรุ่งนี้เดินตั้งแต่ยกไหนดี
ต้องดูครับต้องดู
<laughs> เออ แต่เราก็ล่าสุดชกใครมา
ชกกับปานเพชรครับ
เป็นไงครับวันนั้น แพ้คะแนนมา
แพ้ครับ
ก็เจอลูกบทของน้องเขาเป็นไงมันเกิดอะไรขึ้นมันช็อตยกยกไหน
ครับ ก็ น้องใหญ่ด้วยใหญ่
ใหญ่แล้วก็
แข็งด้วย
ปะทะดีด้วยเนาะ
เรามาแทนด้วยครับ
เออวันนั้นร่างกายก็ไม่เต็มที่เอาแล้วไฟต์นี้อะ
ครับ วันนี้เต็มที่ครับ
แน่นอนเลย
ครับ
มาแก้ตัว
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สามเจ็ดครับ
เราคนจังหวัด
หนองมงลพบุรีครับ
ตอนนี้กี่กิโลแล้วครับ ไปปล่อย
ไปปล่อยหกสี่ครับ
อ่า เราเป็นมวย
ฝีมือก็ได้เข่าก็ได้ครับ
ก็เดิมทีฝีมือ
ครับ
หลังๆก็เริ่มมีเข่าแล้วแต่ซ้ายหรือขวาครับ
ครับ ขวาครับ
เราสูงร้อยเราชกมวยกี่ร้อยแล้วพี่
เจ็ดสิบ โอ้โหหลายแล้วครับ เยอะมากครับ
ฝากฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับพรุ่งนี้
ก็ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจด้วยครับ ก็จะทำให้เต็มที่ครับเต็มที่ครับพรุ่งนี้ครับ
ครับผม ขอบคุณครับ